โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้นะคะของฟรีมาเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่แป้งชมเคย spoil บอกน้องๆไปว่าครั้งที่แล้วนะคะท่าทางฟรีเนี่ยเรารับไม่ทันนะคะ และวันนี้นะคะท่าทางเนี่ยในรอบที่ 2 มาใหม่อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าทำง่ายภายใน 5 นาทีค่ะ ใครที่ยังไม่กด follow บอกเลยว่าพลาดมากก็ต้องกดติดตามกันแล้วแหละและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะของฟรีเยอะมาก และท่าทาง emote นะคะ จะเป็นอันนี้นะคะน้องๆคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเก่านะคะพี่แป้งเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ อย่าเพิ่งวีนกันนะบอกเลยว่าเขาแจกต่อครั้งหนึ่งเนี่ยเยอะมากๆเลยหากไม่ทันรอบนี้ก็ยังมีรอบที่ 3 รอบที่ 4 นะคะ ไม่ต้องห่วง เมื่อน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไง และเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะ ให้น้องกดขวามือนะคะคำว่า free emote นั่นเองมันจะขึ้น quest ค่ะ และครั้งนี้จะเป็น quest รอบที่ 2 นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เพียงแค่น้องๆนะคะหาเครื่องสำอางนะคะภายใน map ทั้งหมด 20 อัน สมมุติว่าใครเนี่ยไม่ทันรอบนี้มาดูคลิปที่หลังเนี่ยรอบหน้านะใน quest ที่ 3 quest ที่ 4 บอกแล้วว่ายังมีอีกจะมีเวลานับถอยหลัง cooldown บอกน้องๆอยู่นั่นเอง ซึ่งจะมาในอีก 5 วัน 10 ชั่วโมง 54 นาทีนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่แป้งชมก็จะมาสอนน้องๆค่ะ บอกเลยว่าไม่ทิ้งแน่นอน เพราะมันก็ต้องมีคนที่ไม่ได้แน่นอนนะคะ กับครั้งนี้เผื่อบางคนมาดูไม่ทันนั่นเอง และลักษณะเครื่องสำอางที่น้องจะต้องเก็บนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีตัวอักษรข้างหน้าเครื่องสำอางนะคะ หรือผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เขียนว่า E L F นะคะ F นั่นเองนะคะน้องๆบอกเลยว่ามันหาไม่ยากนะคะ มันจะกระจายอยู่ทั่ว map แบบนี้แต่ให้น้องๆเนี่ยเดินรอบๆ map นะคะ เพราะมันเยอะมากๆเลยบางทีพี่แป้งก็แบบเดินผ่านไปบ้างนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนแรกๆเดี๋ยวมันจะเก็บง่ายค่ะน้องๆเพราะว่ามันมีเยอะไปหมดเลยนะ บางทีมันก็จะสุ่มเกิดด้วยนะคะน้องๆแต่สมมุติถ้าเราหาไปสักแบบหมด 18 19 ชิ้นแล้วหาชิ้นสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเริ่มยากแล้วเพราะเราหาไปหมดแล้วไงพอชิ้นหลังๆเนี่ยเราก็จะหาไม่เจอแล้วนั่นเองนะคะซึ่งตัวพี่เนี่ยไม่ต้องบอกตำแหน่งก็ได้นะคะน้องๆว่าหาตรงไหนบ้างเพราะว่าพี่แป้งว่าน้องๆเนี่ยน่าจะหากันเจออยู่แล้วนั่นเอง แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมเนี่ยจะ guideline ให้น้องๆครบทั้ง 20 อันเลยค่ะ ว่าแต่ละอันอยู่ตรงไหนบ้างเผื่อบางคนหาไม่เจอจริงๆว่าแต่ละจุดของตัวเองเนี่ยมันอยู่ตรงไหน และตอนนี้นะคะเราก็ได้ 16 อันแล้วนะคะ แล้วก็ 17 อันแล้วเราก็ไปเอาอันที่ 18 แล้วก็อันที่ 19 ค่ะ ส่วนอันที่ 20 เนี่ยน้องๆลองมาดูตรงกลางก่อนนะคะ มันชอบแอบอยู่ สมมุติว่าน้องๆเนี่ยเก็บครบแล้วเรียบร้อยให้กดด้านขวามือคำว่า free emote นะคะ แล้วก็กดเคลมของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ จะขึ้นเหรียญตาด้านขวามือให้น้องๆขายได้แล้วคอมเมนต์ด้วยนะ